สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมังกร ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน เดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่นะคะ ถ้วยนะ เข้ามาอยู่ใบแรกนะ ก็เป็นเดือนที่นะยังให้ความสำคัญกับเรื่องของมิตรภาพอยู่ โดยเฉพาะเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ อาจจะยังเข้ามาให้ข่าวดีนะ หรือให้การช่วยเหลือกันค่ะ แล้วก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเดินทางปรากฏขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งถือว่ายังเป็นเดือนที่ยังมีเรื่องของข่าวดีด้านนี้นะ รวมถึงนะคะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ คนที่เกิดราศีมังกรเองอาจจะต้องระวังบ้าง โดยเฉพาะเรื่องของความใจร้อนนะ หรือว่าเรื่องของเอ่อเอกสารนะคะ ที่เราจะต้องไปดูแลหรือจัดการให้เรียบร้อยนิดนึง แล้วก็เรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะ มองว่ายังไงก็ส่งผลดีนะ เพียงแต่ว่าในตำแหน่งของลูกน้องเรื่องบริวารในช่วงนี้ค่ะ จะมีปัญหา แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานด้วยนะ ซึ่งอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการขัดแย้งกันนะคะ แล้วก็ต้องประสานงานกันให้ดีหน่อยค่ะ ฉะนั้นนะคะ มันก็จะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นไพ่มรณะนะคะ ไพ่สามดาบนะคะ แล้วไพ่เจ้าชายดาบ สามใบเนี้ย มันเป็นเรื่องของอารมณ์ร้อนนะคะ เรื่องของนะคะ ปัญหาที่มันอาจจะเกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของปัญหาที่พูดมาเมื่อกี้นี้ โดยเฉพาะคนไหนที่ทำงานเป็นลูกน้อง เป็นลูกจ้างเนี่ย ต้องระวังปัญหากับหัวหน้าหรือกับเพื่อนด้วย ส่วนคนไหนนะคะ ที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือทำงานในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ ก็จะมีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนี่แหละ เข้ามากวนใจในช่วงนี้นะคะ ฉันก็ให้ไประวังนะคะ แล้วก็ปรับกับเรื่องของการทำงานให้ดีมองว่าเดือนนี้นะคะ ยังไงเรื่องของงานนะคะ หรือโอกาสต่างๆ ยังเข้ามาอยู่สำหรับคนที่เกิดราศีมังกร ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ารายได้มาจากงานนะคะ อิทธิพลของไพ่สวยๆ ค่อน- ค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินช่วยเหลือนะคะ หรือมีรายได้นะคะ ที่มาจากนะคะ อ่า รางวัลของขวัญนะคะ หรือของมีค่าบางส่วนเนี่ยนะคะ อาจจะเข้ามาบ้างในช่วงนี้ค่ะ แต่ว่าเดือนนี้มันอิทธิพลของไพ่ค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเรื่องลูก เรื่องบริวารนะคะ หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อน หรือตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านอาจจะมีการต่อเติมซ่อมแซมบ้างนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องควบคุมค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ รวมถึงเดือนนี้นะคะ ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครนะ แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีด้วย เพราะก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งอะนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายค่ะ ฉะนั้นอาจจะต้องควบคุมค่าใช้จ่ายตำแหน่งที่เตือนไปนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ มองว่าคนโสดมีดวงค่ะ ที่จะพบรักต่างวัย พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ หรือมีเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาสำหรับคนโสดนะ เพียงแต่ว่าคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนค่ะ ให้ใจเย็นค่ะ แล้วค่อยๆพัฒนากันไปก่อน เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เพิ่งเริ่มต้นไง อาจจะมีคนเข้ามาขอทำความรู้จัก อ่า เข้ามาขอเฟซนะ หรือขอเป็นเพื่อนนะคะ หรือว่าเพิ่งส่งข้อความคุยกันนะ ฉะนั้นเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักต้องไปปรับกันในช่วงนี้ จริงๆเป็นคู่ที่ยังรักกันอยู่แหละ แต่ว่าเดือนนี้มันมีอิทธิพลของความเสียหายด้านความรักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่สามดาบไพ่มรณะนะคะ ซึ่งอาจจะมีความขัดแย้งกันนะคะ หรือมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วยังเป็นอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างการเลิกลาด้วย หรือการทะเลาะวิวาทนะคะ ฉะนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาต้องปรับในเรื่องของความรักกันให้มาก แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เรามีความขัดแย้งเรื่องลูก เรื่องบริวารด้วย ฉะนั้นต้องปรับกันให้เยอะค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงเดือนนี้ก็ไม่ค่อยดีนะ เพราะมีอิทธิพลของไพ่ความเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นไพ่สามดาบ หัวใจความดันนะ มีอาการปวดกระดูกนะคะ อ่ากระดูกไขสันหลังอ่ะนะคะ แล้วก็นะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงล่างค่ะ คุณสุภาพสตรีนี่คือมดลูก คุณสุภาพบุรุษก็ช่วงล่างเหมือนกันนะ อวัยวะสืบพันธุ์ค่ะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุการผ่าตัด หรือแม้แต่ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตานะคะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะ ฉะนั้นนะคะ เดือนนี้ ในเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของความเจ็บป่วยเนี่ยมันเข้ามาคนที่เกิดราศีมังกรเอง อาจจะต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพของตัวเองให้มาก ไปตรวจสุขภาพซะ แล้วก็รับประทานอาหารให้ดี ดื่มน้ำให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ ดวงชะตาจะได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรวันอาทิตย์นะคะ ถือว่าเดือนนี้ดี ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น จะมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือค่ะ หรือเป็นที่ปรึกษาให้ ฉะนั้นโอกาสกับเรื่องงานนะคะ จะส่งผลดี การเงินรายได้ก็ไม่ได้แย่ เพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ดวง ส่วนเรื่องของความรักนี่สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ ถือว่ามีดวงที่จะพบรักที่ดีค่ะ อาจจะพบรักต่างวัยนะ หรือผู้ใหญ่อาจจะชักนำในเรื่องของความรักมาให้ หรือแม้แต่พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่เข้าใจกัน ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตาม ก็ยังปรับกันได้หรือยังช่วยเหลือกันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน แต่งานจะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะเป็นเดือนที่เรามีการขยายธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในหรือต่างประเทศน่ะ มีโอกาสที่จะทำให้เรื่องของการทำงานเติบโตมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ด้วย และยังมีอิทธิพลของไพ่การเดินทางเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังส่งผลดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็มีดวงนะคะ ที่จะพบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกล ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักถือว่าเป็นคู่ที่ดี อาจจะเป็นเดือนที่เราย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน หรือมีความคิดที่จะทำธุรกิจร่วมกัน หรือแม้แต่นะคะ อาจจะมีความคิดที่จะนะคะ เอ่อสร้างบ้าน นะคะ หรือว่า มีความคิดนะคะ ที่จะลงทุนร่วมกันในช่วงนี้แหละ ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่ายังเป็นความรักนะคะ ที่ยังนะคะ เกิดโอกาสมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะเดือนนี้นะมีอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาเคลื่อนไหวค่ะอาจจะยังเหน็ดเหนื่อยนะกับเรื่องของการทำงานบ้างในช่วงนี้แล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวารหรือกับเพื่อนร่วมงานในช่วงนี้ค่ะแต่ถือว่าการทำงานหรือเรื่องของผลงานยังส่งผลดีแต่ว่าเดือนนี้มันจะเป็นเรื่องของการทำงานที่ต้องทำแบบรวดเร็วอ่ะอาจจะถูกเร่งงานให้ทำให้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะฉะนั้นถือว่างานอาจจะเหนื่อยบ้างแต่ถือว่ายังไงงานก็ประสบความสำเร็จนะแล้วก็ให้ไประวังปัญหาที่เราต้องไปจัดการคือเรื่องบริวารลูกน้องส่วนเรื่องของการเงินนี่อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแต่ถือว่านะคะในเรื่องของรายได้ที่มาจากงานยังเข้ามานะคะช่วยเหลืออยู่ส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดก็มีดวงค่ะที่จะพบรักต่างวัยแต่ความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาคุยกันให้มากขึ้นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันอยากให้ไปปรับกันให้เยอะหน่อยคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธถือว่าส่งผลดีนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะที่เกิดในช่วงวันพุธนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับเรื่องงานเรื่องการเงินนะคะแล้วเรื่องของความรักดีๆก็น่าจะเข้ามาด้วยส่วนคุณสุภาพบุรุษที่เกิดวันพุธเนี่ยนะคะก็ดวงนาลีอุปถัมภ์นะคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาส่งเสริมดวงทุกเรื่องเลยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะดวงเข้าไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะถือว่าต้องระวังค่ะถือว่าดวงตกเคราะห์นะคะเดือนนี้มีโอกาสที่นะคะจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแต่ว่าด้วยอิทธิพลของนะคะ ไพ่เสียหายยังเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะในช่วงวันของตัวเองอยู่ทำให้เรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือโอกาสดีๆยังไม่เกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะหรือยังเกิดเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะเข้ามาด้วยนะคะฉะนั้นการทำงานยังต้องระวังนะคะให้มากที่สุดแล้วก็เรื่องของคดีความการติดคุกนะหรือติดตารางเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะนะจะต้องรอบคอบให้มากที่สุดต้องควบคุมเรื่องของลมอย่าใจร้อนเด็ดขาดนะคะจะเป็นเดือนที่เราเกิดความรู้สึกคิดเยอะคิดมากแล้วก็เกิดความท้อแท้ใจฉะนั้นต้องอดทนให้เยอะค่ะแล้วก็ใส่ใจกับเรื่องงานนะคะห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครเด็ดขาดในช่วงนี้นะการเงินก็ ค่าใช้จ่ายมาก มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงอ่ะนะคะแล้วก็อย่างที่เตือนไปอ่ะปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนี่ต้องระวังเลยคือบางคนนี่ต้องแบบมีการประกันตัวอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะซึ่งต้องรอบคอบนะคะหรือบางคนก็ถูกล้วงกระเป๋าถูกขโมยขึ้นบ้านอะไรประมาณเนี้ยมันมีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์เสียเงินนะคะแล้วก็ดวงนี่นะคะอย่าไปค้ำประกันให้ใครเด็ดขาดส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะควรที่จะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็ไม่ค่อยดีค่ะจะมีปัญหากันนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันเรื่องของการหย่าร้างนะคะหรือว่ามีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นน่ะจันต้องระวังสุขภาพร่างกายนะคะก็ไม่ค่อยดีค่ะนะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้มากนะคะแล้วถือว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนี้ตกเคราะห์นะอาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์แล้วก็ต้องระมัดระวังนะในเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงนี้ให้มากนิดนึงนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะคนรักคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวยังเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนกันอยู่ในช่วงนี้การเงินรายได้ยังเข้ามานะคะหรือมีเรื่องของการเงินช่วยเหลือบางส่วนปรากฏขึ้นนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดเด่นค่ะ มีดวงอะ ที่จะพบรัก ก็คือเรารักเขาเขารักเรานะคะ มีดวงที่จะได้สานสัมพันธ์รักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ มีอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้น รวมถึงนะคะ เรื่องของสัญญาเรื่องของข้อตกลงนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือแม้แต่เรื่องของการเปิดรับลูกน้องใหม่ๆ หรือมีลูกน้องเรื่องบริวารเก่งๆนะคะ เข้ามาช่วยเหลืองานในช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะราบรื่นเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินก็รายได้นะ ส่งผลดีอาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจากงาน หรือการเงินที่มาจากการฟ้องร้องคดี หรือแม้แต่การเงินนะคะ ปันผลเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีดวงค่ะ ที่จะมีคนเข้ามาเริ่มต้นในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังปรับกันได้ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามนะ แต่ก็ยังเคลียร์ปัญหากันได้ แล้วก็ยังให้รับอย่างเท่าเทียมด้วยนะคะ ฉันมองว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังพูดคุยแหละ หรือตกลงกันได้ในช่วงนี้ค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้นะคะ ก็คือนะคะ วันพุธค่ะ วันจันทร์ วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสบดี แล้วก็วันอังคารค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่างานเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่มีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะ หรือมีความรับผิดชอบนะค่อนข้างมากในช่วงนี้ค่ะนะ แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นงานเข้ามาด้วยนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะหนักหรือจะเหนื่อยกับเรื่องงานบ้างขอให้อดทนนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขบอกว่ารายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆไม่ต้องเป็นกังวลใจนะคะ ฉะนั้นถือว่าการเงินยังไม่ได้ขาดมือเท่าไหร่นะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีดวงค่ะ ที่จะพบรักนะ หรือมีคนเข้ามานะคะ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ถือว่าเป็นความรักที่พัฒนาได้แหละ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าอาจจะมีความหึงหวงกันบ้าง แต่มองว่ายังปรับกันได้นะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะคนไหนที่ต้องไปติดต่องานกับบุคคลกลุ่มเยอะๆเนี่ยต้องป้องกันตัวเองด้วย รวมถึงเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ หรือแม้แต่นะคะ อาการปวดหัวเข่าลงไปอ่ะนะคะ หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นเอ็น แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องปากค่ะ อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ แล้วช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ